ผอ.คะคือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันเป็นงานที่จะต้องทำกันแบบทั้งองคาพยพ แล้วประชาชนอาจจะไม่ได้ติดตามไปทั้งหมดทั้งก้อน
ครับ ครับ
ว่า ในภาพรวมเนี่ยเขาได้มีการวางแผนบริหารจัดการยังไงบ้าง
ครับ
แต่จะได้มีการติดตามข่าวในเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นเนี่ยนะคะแล้วก็จะเห็นภาพของน้ำท่วมบ้างประชาชนเดือดร้อนบ้างแล้วก็อาจจะมีคนที่บอกโอ้โหนี่ทำไมไม่จัดการน้ำเลยไม่เห็นทำอะไรเลยไม่จัดการไม่วางแผนเลยท่านในฐานะคนทำงานเนี่ยท่านอยากจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนยังไงบ้างเพื่อให้ความมั่นใจว่าเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราทำมาโดยตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ข้อแรกครับคืออยากให้ฟังประกาศของทางราชการ
ค่ะ
ไม่ว่าตั้งแต่ต้นทางเลยก็คือกรมอุตุนิยมวิทยา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์แม่นนะครับ
แม่นมากค่ะ
ในเรื่องของพื้นที่
ค่ะ
ในเรื่องของเวลาแต่ปริมาณเนี่ยต้องมาดูอีกทีว่ามันรุนแรงขนาดไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรารู้พื้นที่รู้เวลาแล้วเนี่ยผมว่าตรงนั้นเตรียมตัวรับมือได้
อืม
ว่าจะตกมากตกน้อยตรงไหนเดี๋ยวค่อยมารับตามสถานการณ์อีกทีหนึ่งเพราะคงไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้แม่นขนาดตกกี่มิลกี่มิลได้หรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่พื้นที่เวลามันได้อันที่สองครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูว่าอ่างเก็บน้ำที่ท่านอยู่ใกล้ๆอ่ะ เขามีการบริหารจัดการน้ำอย่างไร
อืม
สถานการณ์เป็นอย่างไร
ค่ะ
แม่น้ำลำน้ำที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขามีการจัดการอย่างไรบางทีเนี่ยท่านอาจจะต้องมีความสร้างการรับรู้อย่างเป็นระบบ ซึ่งตรงนี้ทางหน่วยงานราชการเองนะครับโดยทั้ง นำโดยทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นหน่วยงานด้านนโยบาย กรมชลก็เป็นหน่วยงานด้านปฏิบัตินะครับก็พยายามมาตรการหนึ่งของ13มาตรการคือการสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์
อืม
ตรงนี้ครับเราก็พยายามทำตลอดนะครับในเรื่องของการสร้างการรับรู้ไม่ว่าจะเรื่องของการระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำ
ค่ะ
ไม่ว่าจะการระบายน้ำจากเขื่อนทดน้ำเขื่อนเจ้าพระยาเองเขื่อนพระราม6เองเขื่อนป่าสักเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการจัดจราจรน้ำเราก็พยายามจะสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดนะครับรวมถึงนะครับในเรื่องบางทีเราก็จะมีการ นะครับ ให้ประชาชนนะครับมีสายด่วน
อืม
ที่จะโทรเข้ามา
ค่ะ
ถ้ากรมชลประทานก็จะมี 1460 1460 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่สามารถโทรเข้ามาแล้วก็มาพูดถึงเล่าถึงสถานการณ์ถึงเหตุการณ์เพื่อเราจะลงไปแก้ปัญหาได้
อืม
แต่ทั้งนี้นั้นครับสุดท้ายก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ให้ ตระหนักอย่าตระหนกฟังข่าวสารราชการครับและท่านจะรู้มีความรู้และท่านจะสามารถปรับตัวอยู่กับน้ำได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ